สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายด้วยกันที่สดชื่นในตอนเช้าแล้วก็สดชื่นไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ warm up กันก่อนเลยค่ะมา บัดมือก่อนเนอะเบาๆค่ะ มีทั้งคาร์ดิโอด้วยนะคะ แล้วก็มี bodyweight สลับไปด้วยค่ะ แค่ สิบ นาทีเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการยืดกล้ามเนื้อค่ะ หมุนไหล่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนกลับค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกเอวหน่อยป่ะ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง และสามมาข้อเท้านิดเดียว เอามาเริ่มท่าที่หนึ่งเลยเอาคาร์ดิโอก่อนเนอะสนุกสนุกค่ะ กำมือแล้วก็กางออกกำมือแล้วก็กางออกค่ะแบบนี้ ง่ายๆเลย กระตุ้นกันหน่อยเนาะ จะได้ตื่นค่ะ แล้วก็สดใสไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ ทำท่านี้สักประมาณหนึ่งนาทีนะคะทำพร้อมกิ๊กเลยค่ะ อยากให้เห็นบรรยากาศแบบสีเขียวนะคะ สบายตาเนาะ ยิ่งเห็นสีเขียวยิ่งสดชื่นเลยค่ะ ยิ้มไปด้วยกันค่ะ สุขภาพดีไปด้วยกันเลย ท่านี้ก็ได้ทุกส่วนนะคะ อย่างที่บอกเนาะ คาร์ดิโอค่ะ แขนขาหน้าท้องโดนหมดค่ะ ทุกส่วนเลย ไป ไป ไปค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนท่าต่อไปแล้วค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย เยี่ยมมาก อ่ามาทีนี้เปลี่ยนท่าต่อไปค่ะ ยกแขนขึ้นมาพร้อมทางยกเข่า สลับเลย สลับเลย อันนี้ก็คาร์ดิโอเหมือนกันแต่ว่า เบาๆ เบากว่าท่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อเนื่องเลยค่ะ ตรงนี้ก็ได้หน้าท้องนะ ขาด้วย แขนด้วยค่ะ ไป เก่งมาก ต่อเนื่องเลย สิบนาทีใช้เวลาไม่นานเนาะ ออกกำลังกาย ก่อนไปทำงาน ก่อนส่งเด็กๆไปโรงเรียนนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าน้องๆเนาะก็ออกกำลังกาย กับพี่กิ๊กนะคะ ก่อนไปโรงเรียนได้เลยค่ะ ใช้เวลาสั้นๆค่ะ แต่โดนสุดๆไปเลย ไปต่อค่ะ อีกนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนท่าแล้วนะคะ ไป เป็นไงคะ <laughs> เริ่มเมื่อยเนาะ <laughs> เริ่มเมื่อยขาเนาะ เอามาต่อไปค่ะ บอดี้เวทง่ายๆ พักขาบ้าง ชูแขนขึ้นสุดเลย แล้วก็มือแตะสลับค่ะ แบบนี้ ชูสุด มือแตะสลับค่ะ ชูสุด มือแตะสลับเลย พร้อมกันเลยค่ะ เก่งมาก อ่ะ ถ้าเกิดว่ากิ๊กทำเร็วไปนะคะช้ากว่านี้ได้เลยเนาะ ไปค่ะ ถ้าใครทำจังหวะเดียวกันได้ก็ทำจังหวะเดียวกันได้เลย ไป อันนี้ก็แขนนะคะ หน้าท้องด้วยค่ะ ไปค่ะ ชูสุด ลงมา ชูสุด ลงมาขออีกสองที สองและ หนึ่งเก่งมากมาค่ะทีนี้ มือประสานไว้ตรงนี้ไปหูนะคะแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้า ขึ้นมากางแขนออก สอง step นะคะ ลงกางแขน โน้มตัวมา กางแขนออกเยี่ยมมากค่ะ ได้ทั้งหน้าท้องนะคะ กระชับหลังด้วยสะโพกด้วยแล้วก็แขนด้วยค่ะ ต่อเนื่องเลย เยี่ยมมาก ลง กางแขนพับ ลงมา กางแขนพับ ลงมา กางแขนพับ ลงมาค่ะเก่งมาก เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ มีน้องๆหลายคนนะคะมาคอมเมนต์อัปเดตกิ๊กใน YouTube เนาะ สองเดือนน้ำหนักลงไปกี่กิโลอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆหลายคนก็มาคอมเมนต์เหมือนกันค่ะ บางคนบอกน้ำหนักลงไม่เยอะเลย แต่เปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าไปเยอะมากๆเลย ก็เลยเลิกชั่งน้ำหนักไปเลยค่ะทีนี้ เน้นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไปอย่างเดียวพร้อมทั้งเลือกทานอาหารด้วยนะคะเป็นไงคะสุขภาพดีเนาะทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะดีใจด้วยค่ะกับทุกความสำเร็จของทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาอัปเดตกันนะคะ มาเดี๋ยวเปลี่ยนท่าแล้วค่ะ ไปสามที หนึ่ง ไปต่อค่ะสองอีกทีหนึ่ง ต่อ สามเก่งมากสลับมาคาร์ดิโอบ้างค่ะ knee to elbow out ศอกชนกับขา นี้สลับเลย สลับเลยเร็วได้เร็วเลยเนาะ เร็วได้เร็วเลย ให้หัวใจแบบเต้นตึกตักเลยค่ะ ให้แข็งแรงหัวใจแข็งแรงปอดก็แข็งแรงค่ะ ท่านี้ นอกจากได้ทุกส่วนแล้วได้หน้าท้องด้วยนะคะ ไปค่ะ นี่มาครึ่งทางแล้วคุยไปคุยมาแป๊บเดียวเอง ผ่านไปแล้วนะคะ ครึ่งทาง เร็วมาก ต่อเลย ยิ้มไปด้วยค่ะเก่งหน้าท้องไปด้วยนะคะ ต่อเลย เก่งมาก ต่อเลย ดีมากค่ะ ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆเนาะ ไม่ว่าวันนี้จะแบบเออ ได้ออกกำลังกายกี่นาทีก็ตามแต่ ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ออกกำลังกายแล้ว สิบนาทีเก่งมากเลย อ่ะมา เดี๋ยวเปลี่ยนท่าเนาะ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงค่ะ ห้า สี่ สาม สองและ หนึ่งเยี่ยมมากมาบริหารแขนกันบ้างค่ะ แขนเนาะทำรูปเป็นตัว C ค่ะ C วาดรูปตัว C ค่ะ ขอสักยี่สิบค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเก่งมากบริหารน่องกันบ้างนะคะ bodyweight ค่ะ เอาส้นเท้าเนี่ยเกือบชิดกันเนาะ แล้วก็ดันขึ้นมา ยกส้นขึ้นมา พร้อมกันยี่สิบครั้งค่ะไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเก่งมากต่อไปคาร์ดิโอสนุกสนุกค่ะ ได้บริหารในส่วนของรอบเอวด้านข้างด้วยนะคะ พร้อมกันเลยทำพร้อมกันเลยสักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ หนึ่งนาทีไปเลยค่ะ ไปเลย ใส่เอวใส่เอวค่ะ ใส่เอวใส่เอวเก่งหน้าท้องใส่เอวใส่เอวเก่งหน้าท้องค่ะ ไปต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย เป็นไงคะท่านี้ สนุกเนาะไปค่ะ ใส่เอวไปเลยค่ะใส่เอวไปเลย เยี่ยมมาก เดี๋ยวพอใส่เอวปุ๊บ จบที่อีกท่าหนึ่ง bodyweight กระชับหน้าท้องล่างนะคะแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อแล้วค่ะเห็นไหมออกกำลังกายแป๊บเดียวเองเออเราสนุกเนาะเวลาผ่านไปเร็วมากเลย มาค่ะ อีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวไปท่าบริหารลดกระชับหน้าท้องล่างแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ไปเป็นไงคะ นอกจากเอวแล้วสะโพกแล้วตรงไหนได้อีกแขนนะคะ โดนเลยเต็มๆค่ะ มาขออีกนิดหนึ่ง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งพักค่ะ <laughs> มาต่อไปท่าบริหาร bodyweight เนาะกระชับหน้าท้องล่างนะคะ เอามือตบใต้ขาค่ะแค่นี้เลย ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย ได้บริหารขาด้วยแล้วก็ตรงนี้ค่ะบริเวณหน้าท้องล่างด้วยเนาะ พร้อมนะหนึ่งสองสามไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบเก่งมากโอ้มีเวลาเหลืออยู่นิดนึง ขออีกท่านึงค่ะรอบเอว แค่นี้เลยสวิชเลย ขอนิดเดียวค่ะส่งท้าย แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อแล้วค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะเกร็งหน้าท้องไว้ บริหารแค่เนี่ยตรงเนี้ยช่วงบนช่วงบนแค่นี้เลย นิดเดียว เยี่ยมมากมายืดกล้ามเนื้อกันค่ะไป แขนไหล่ก่อนเนาะยังไงคะ ง่ายๆสบายๆแต่ขอโทษค่ะ เหงื่อฉ่ำเลยนะ <laughs> เต็มหน้ากิ๊กเลยค่ะตอนนี้ แค่นี้ก็สดชื่นแล้วเนาะ อย่างที่บอกค่ะวันไหนเร่งรีบเนาะ ตอนเช้านะคะ ออกกำลังกายด้วยกันแค่สิบนาทีก็สดชื่นแล้วค่ะ สดชื่นได้เหงื่อ โบนัสได้เป็นรูปร่างที่ดีแล้วก็สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนเลยค่ะ อ่ามาขาหน่อยค่ะ ยืดข้างหนึ่งงอข้างหนึ่งค่ะ มือแตะปลายเท้าเนาะไม่ถึงไม่เป็นไรเอาเท่าที่แบบเท่าที่ไหว ค่อยๆไปค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเป็นฝั่งค่ะตรงนี้ไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมาค่ะ ยืดกันต่อมือแตะพื้นเนาะก็ชูไปเลยข้างหนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งเป็นฝั่งค่ะไป แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเลยเย้ เก่งมากค่ะ